สองโหรดังชี้ สิบแปด มิถุนายนวันมหาฤกษ์ศาลทหารแข็งแกร่ง ฟันทักษิณมีเกณฑ์ย้ายถิ่น แต่อาจรอดเพราะดิวค่ะ อาจารย์พิญโยค่ะได้คำนวณฤกษ์ยามของวันอังคารที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าดาวอังคารเป็นดาวแห่งกองทัพค่ะ และก็เป็นดาวประจำเมือง ปีนี้พระอังคารเป็นธงชัยค่ะ ซึ่งธงชัยก็หมายถึงชัยชนะ เป็นวันที่สำเร็จและได้ผลดีนะคะ ให้ผลดี การเข้าไปอยู่ในที่ซึ่งศัตรูจะตั้งอยู่ไม่ได้ และปรากฏว่าวันดังกล่าวเนี่ยก็เป็นวันมหาฤกษ์ด้วยนะคะ พระจันทร์เสวยเทวี เทวีฤกษ์เป็นฤกษ์แห่งความสำเร็จ เป็นฤกษ์ที่ใช้ความเด็ดขาดค่ะ อาจารย์พิญโยค่ะยังระบุบอกว่าดวงของนายทักษิณซึ่งจะถูกพิจารณาคดีม หนึ่งหนึ่งสอง ในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนั้นเนี่ยนะคะ ทักษิณค่ะมีเกณฑ์ที่จะย้ายถิ่นฐานซึ่งแปลความได้ทั้งติดคุก แล้วก็เดินทางออกนอกประเทศนะคะ เพราะว่าดวงชะตาของทักษิณเนี่ยมีจุดที่น่าพิจารณาอยู่ สองถึงสาม จุดก็คือราหูเล็งลัคนาในดวงชะตากำเนิดเรียกว่าพินทุบาทค่ะ ในดวงชะตากำเนิดเป็นเจ้าเรือนอริ มาสถิตอยู่ในเรือนปัตติ ปัตติแปลว่าหุ้นส่วนคู่ครองค่ะ ดวงแบบนี้เรียกว่าดวงแตกในดวงชะตากำเนิดค่ะ จากกรณีที่อัยการสูงสุดค่ะได้สั่งฟ้องนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในคดี หนึ่งหนึ่งสอง โดยเลื่อนนัดส่งตัวฟ้องต่อศาลในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้ก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะ หลังเจ้าตัวเนี่ยแจ้งติดโควิดนะ ซึ่งในระหว่างนี้เนี่ยก็มีข่าวลือออกมามากมายนะ บอกว่าคุณทักษิณเนี่ยจะไปพบอัยการตามนัดหรือไม่ หรือจะเลื่อนออกไปก่อนหรือไม่ หรือถ้าไปพบอัยการแล้วเนี่ยนะแล้วก็มีการส่งฟ้องต่อศาลแล้วเนี่ยจะได้ประกันตัวหรือไม่นะคะ ซึ่งขณะเดียวกันค่ะก็มีการพิจารณาคดีที่เกี่ยวข้องกับนักการเมืองแล้วก็พรรคการเมืองนะ ซึ่งก็บังเอิญว่ามีการกำหนดวันพิจารณาตรงกันค่ะ ก็คือในวันอังคารที่ สิบแปด มิถุนายนนี้ก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะ รวมถึง สี่ คดีด้วยกันนะคะ อันได้แก่คดีม หนึ่งหนึ่งสอง ของนายทักษิณนะคะ คดีของนายเศรษฐาทวีสิน คดียุบพรรคก้าวไกล และก็คดีที่ศาลรัฐธรรมนูญค่ะ นัดลงมตินะคะมาตรา สี่ ของกฎหมายเลือกสวขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่นะ ก็ทำให้หลายฝ่ายเนี่ยก็อดสงสัยไม่ได้ว่ามีการวางฤกษ์ผานาทีไว้หรือไม่นะ เพราะเหตุใดจึงต้องเป็นวันอังคารที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งทางเว็บไซต์ผู้จัดการออนไลน์ค่ะ ได้มีการเผยแพร่บทความของของสองโหรดังค่ะ ที่มีการทำนายดวงชะตาของนักการเมืองนะ โดยอาจารย์โจ้อานัทค่ะ อาจารย์โหราศาสตร์ไทยนะ ได้กล่าวว่าเนื่องจากดวงเมืองปีนี้ย่างเข้า สองร้อยสี่สิบสาม ปี ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวของทหารนะ เพิ่งย้ายเข้ามาได้หนึ่งวันนะ ก็คือทำนายในวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมานี่เองนะ เขาบอกว่าอังคารเนี่ยทับลัคนาดวงเมืองจะเกิดการเผชิญหน้าแข่งขันช่วงชิง ราศีพฤษภทับดาวอังคาร ราศีพฤษภก็หมายถึงคดีความนะ อีกทั้งดวงเมืองเนี่ยโดนบีบจากดาวพฤหัสซึ่งก็เป็นดาวกฎหมายที่ย้ายเข้ามาก่อนหน้านี้ จึงส่งผลให้มีคดีความเกิดขึ้นมากมายนะ จะเป็นคดีใหญ่ๆระดับประเทศ พฤหัสบีบให้พบกะดุมพระนะ ซึ่งหมายถึงการเงินการคลังนั่นเองนะ ราหูก็บีบในภพวินาศจึงจะมีคดีที่เกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้นจำนวนมาก เป็นปีที่กฎหมายเนี่ยจะเข้ามาจัดการปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศนะคะ ส่วนอังคารที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งก็มีการพิจารณาคดีที่เกี่ยวข้องกับนักการเมือง และก็พรรคการเมืองถึง สาม คดีด้วยกันนะคะ ไม่นับคดีกฎหมายเลือกสวนะ เป็นวันที่พระจันทร์เสวยเทวีฤกษ์ถ้าการไต่สวนเริ่มช่วงเช้าคือ เก้าโมงถึงเที่ยงนะ พระจันทร์จะเสวยพิษครุฑ โดยครุฑก็หมายถึงของสูงค่ะ ผู้มีอำนาจนะคะผู้มีอานุภาพมีพลังดังนั้นเนี่ยใครไปปะทะตรงนี้จะผ่านยากนะ ช่วงดังกล่าวเนี่ยลัคนาก็อยู่ราศีสิงห์เจอเสาเล็งลักดวงช้ำค่ะ ซึ่งวันที่ สิบแปด มิถุนายนค่ะ ดวงฤกษ์อยู่ที่ดาวอาทิตย์นะคะ ดาวอาทิตย์ไปเกาะอยู่ที่ราศีเมถุน ถ้าขยับออกไปอีก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก็คือช่วงบ่ายนะ ก็จะเจอราหูเล็งลักหมายถึงว่าใครขึ้นศาลในวันนี้เนี่ยก็จะลำบากนั่นเองค่ะ ถ้าพิจารณาคดีในช่วงเช้าของวันดังกล่าวค่ะ ก็จะเจอพิษครุฑนะ ซึ่งหมายถึงของสูง ผู้มีอำนาจนะคะ ดังนั้นเนี่ยใครโดนคดีช่วงนี้จะผ่านยากนะ อิทธิพลของพิษครุฑครอบคลุม สิบ องศาก็คือเกือบครึ่งวันนั่นเองนะ แต่ต้องมาดูว่าดวงของคนนั้นเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะ ต้านทานได้ไหม ช่วงอายุจรของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันค่ะ ในทางฤกษ์วันนี้เนี่ยเป็นฤกษ์มหาสูญค่ะ เป็นพินทุฤกษ์นะคะโหรจะหลีกเลี่ยงการให้ฤกษ์กันนะ ก็คือถือว่าไม่มีฤกษ์มงคล แล้ววันอังคารเนี่ยก็เป็นธงชัยนะคะพฤหัสเป็นอธิบดี ดังนั้นกฎหมายจะแข็งแรงแข็งแกร่งมีอานุภาพมาก อังคารเป็นธงชัยหมายถึงทหารจะเข้มแข็ง อังคารโคจรเข้าราศีเมษเป็นเกษตรนะคะ หมายถึงจะมีวาสนา อังคารทับอาทิตย์ อังคารจึงมีความเข้มแข็งแต่ยากดังนั้นเนี่ยอย่าไปยุ่งกับเขานะคะ ส่วนด้านของอาจารย์พินโยพงษ์เจริญค่ะ นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะ ได้คำนวณฤกษ์ยามของวันอังคารที่ สิบแปด มิถุนายนนะ บอกว่าดาวอังคารเป็นดาวแห่งกองทัพค่ะ แล้วก็เป็นดาวประจำเมือง ปีนี้พระอังคารเป็นธงชัย ซึ่งธงชัยหมายถึงชัยชนะ เป็นวันที่สำเร็จและก็ให้ผลดีนะคะ การเข้าไปอยู่ในที่ซึ่งศัตรูจะตั้งอยู่ไม่ได้ และปรากฏว่าวันดังกล่าวเนี่ยก็เป็นวันมหาฤกษ์ด้วยนะ พระจันทร์เสวยเทวี เทวีฤกษ์เป็นฤกษ์แห่งความสำเร็จค่ะ โดยพระจันทร์เสวยเทวีฤกษ์ถึงเวลา สิบห้านาฬิกานะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเสวยเพชฌฆาตฤกษ์เป็นฤกษ์ที่ใช้ความเด็ดขาดค่ะ ดังนั้นต้องดูว่านัดพิจารณาคดีต่างๆในช่วงไหนนะ ซึ่งก็คิดว่าศาลน่าจะนัดพิจารณาในช่วงเช้าถึงเวลาไม่เกิน สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ โดยรูปโครงสร้างของดวงฤกษ์ในวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ดวงดาวจะเรียงกันเป็นรูปร่มหรือว่ารูปฉัตรนะโดยเรียงกันหกราศีก็คือเรียงจากราศีมังกรไปถึงราศีมิถุนนะคะและมีดวงจันทร์แยกออกมาอยู่ตรงราศีตุลค่ะซึ่งเป็นพระจันทร์แบบนี้เนี่ยเรียกว่าพระจันทร์สันโดษนะคะพระจันทร์ก็จะมีความโดดเด่นพระจันทร์ก็หมายถึงประชาชนดังนั้นเนี่ยการตัดสินคดีความก็จะออกมาในลักษณะที่เอาใจประชาชนก็แปลกดีที่คดีความต่างๆเกี่ยวกับการเมืองเนี่ยมาตัดสินพร้อมกันในวันอังคารที่ สิบแปด มิถุนายนเหมือนมีคนมาวางฤกษ์ไว้ไม่รู้ว่าบังเอิญหรือว่าตั้งใจนะคะนอกจากนี้ค่ะอาจารย์โจ้ได้คำนวณดวงของนายทักษิณไว้ว่าทักษิณเกิดวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ตอนนี้อายุ เจ็ดสิบสี่ ปีย่างเข้า เจ็ดสิบห้า ปีนะก็จะมีดาวใหญ่เข้ามาค่ะเสาโคจรเล็งดาวเสาร์เดิมราหูโคจรทับราหูเดิมซึ่งเป็นดาวบาปเคราะห์ทั้งคู่นะคะดาวพฤหัสเข้าอาทิตย์ค่ะเจอพระเกตกับมัตฤตยูจรนะคะมีดาวพุธโคจรเข้าไปทับดาวอังคารเดิมนะคะดาวพุธก็หมายถึงการเจรจานะคะแปลความได้ว่าอาจมีการเจรจานอกรอบนั่นเองนะคะเมื่อดาวใหญ่ทับที่เดิมจึงเกิดปฏิกิริยาเกี่ยวกับเรื่องเก่าๆกลืนไม่เข้าคายไม่ออกแต่เขาบอกว่าปีนี้เนี่ยก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะราหูทับราหูทักษิณเนี่ยจะเสียที่ปากนะคะดวงแตกจะเผลอในคำพูดซึ่งอาจทำให้เสียหายได้นั่นเองนะคะเขาบอกว่าดวงเกี่ยวกับคดีความของคุณทักษิณเนี่ยมีโอกาสรอดพอสมควรนะ ห้าสิบ ห้าสิบ มีดาวพุธโคจรเข้ามาค่ะดาวพุธก็เป็นดาวเกี่ยวกับการเจรจาจึงอยู่ที่การเจรจาต่อรองนะคดีความก็มีโอกาสรอดโดยการต่อรองนั่นเองนะคะแล้วก็มีดวงของคู่ครองค้ำอยู่ด้วยนะคะขณะที่อาจารย์พินโยค่ะระบุบอกว่าดวงของนายทักษิณเนี่ยซึ่งจะถูกพิจารณาคดีม หนึ่งหนึ่งสอง ในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้นั้นเนี่ยนะคะทักษิณก็มีเกณฑ์ที่จะย้ายถิ่นฐานซึ่งก็แปลความได้นะทั้งติดคุกหรือว่าเดินทางออกนอกประเทศนะคะเพราะดวงชะตาของทักษิณเนี่ยมีจุดที่น่าพิจารณาอยู่ สองถึงสาม จุดค่ะก็คือราหูเล็งลัคนาเดงดวงชะตากำเนิดเรียกว่าเป็นพินทุบาทนะคะในดวงชะตากำเนิดเป็นเจ้าเรือนอริค่ะมาสถิตอยู่ในเรือนปฏิปฏิก็แปลว่าหุ้นส่วนคู่ครองนะดวงแบบนี้เนี่ยเรียกว่าดวงแตกในดวงชะตากำเนิดนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ของโหราศาสตร์ชื่อดังสองท่านนะที่มีการวิเคราะห์ดวงของทักษิณว่าพรุ่งนี้เนี่ยนะคะจะเป็นอย่างไรนะในเรื่องของคดีความม หนึ่งหนึ่งสองนะคะที่กำลังมีเขาเรียกว่าประชาชนเนี่ยก็กำลังจับตามองนะคะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ ทักษิณงัดแผนดิ้นหนีคุกค่ะยกราชกิจจาอภัยโทษอ้างจงรักภักดีลุ้นเลื่อนนำตัวส่งศาลค่ะ ล่าสุดค่ะได้มีความเคลื่อนไหวจากทีมต่อสู้คดีของนายทักษิณชินวัตรนะคะโดยมีรายงานบอกว่าประเด็นที่นายทักษิณจะหยิบยกมาเป็นข้อต่อสู้นะคะก็มีด้วยกันสี่ประเด็นสำคัญค่ะก็คือไม่มีเจตนาหลบหนีนะคะแล้วก็พร้อมสู้คดีค่ะแล้วก็คำว่า Palace Circle ค่ะไม่เข้าข่ายความผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองและก็อ้างว่าพนักงานสอบสวนถูกแทรกแซงค่ะ ทั้งนี้ค่ะยังใช้การได้รับพระราชทานอภัยโทษซึ่งก็มีในประกาศนะคะในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะโดยเนื้อหาในราชกิจจาบางช่วงนะคะระบุบอกว่ามีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์โดยตามขั้นตอนพิจารณาคำร้องขอความเป็นธรรมของนายทักษิณค่ะหากอัยการเห็นว่าคำร้องดังกล่าวมีน้ำหนักแล้วก็มีเหตุอันควรเชื่อตามคำร้องขั้นต่อไปนะก็จะต้องให้พนักงานอัยการระดับอธิบดีค่ะขึ้นมาเป็นคณะทำงานเพื่อพิจารณาและให้ความเห็นค่ะจากกรณีที่นางสาวตรีชฎาศรีธาดาค่ะโฆษกกระทรวงสาธารณสุขฝ่ายการเมืองและสมาชิกพรรคเพื่อไทยนะได้โพสต์ภาพของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวเทาค่ะรับประทานอาหารกลางวันที่ร้านฉั่วคิมเฮงค่ะผ่าน Facebook นะระบุบอกว่าวันนี้ท่านทักษิณแวะไปทานห่านพะโล้ในตำนานสี่ชั่วอายุคนที่ร้านฉั่วคิมเฮงสาขากรุงเทพกรีฑาเลียบทางมอเตอร์เวย์นะถูกใจป๋าอ่าเจ้าของร้านค่ะใส่เสื้อแดงมารับเลยนะคะเป็นร้านห่านพะโล้สี่ชั่วอายุคนโดยยังคงรักษาน้ำพะโล้ในหม้อไม่ให้แห้งนะกักเก็บความอร่อยอายุร้อยปีนี้ให้ยังอยู่จวบจนทุกวันนี้ค่ะร้านย้ายมาจากแถวสี่แยกคลองตันค่ะปัจจุบันเนี่ยตั้งอยู่ริมทางหลวงพิเศษหมายเลขเจ็ดนะคะซึ่งเป็นถนนกรุงเทพชลบุรีสายใหม่รสชาติคงคุณภาพดั้งเดิมค่ะนะซึ่งต่อมาเนี่ยผู้สื่อข่าวก็รายงานนะบอกว่าแหล่งข่าวใกล้ชิดยืนยันนะบอกว่าวันที่สิบแปดมิถุนายนนี้ค่ะนายทักษิณจะเดินทางไปศาลอาญารัชดาตามที่อัยการสูงสุดนัดส่งฟ้องคดีประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองค่ะซึ่งวันนี้นะวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนค่ะเว็บไซต์กรุงเทพธุรกิจได้เผยแพร่บทความนะในหัวข้อทักษิณงัดสี่ประเด็นสู้คดีหนึ่งหนึ่งสองยกราชกิจจาระบุมีความจงรักภักดีค่ะโดยระบุเนื้อหาที่น่าสนใจบางส่วนนะบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทีมกฎหมายของนายทักษิณค่ะได้ยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมต่ออัยการนะเพื่อคัดค้านคำสั่งฟ้องในคดีดังกล่าวนะด้วยเหตุผลก็คือพนักงานสอบสวนที่ทำสำนวนถูกกดดันข่มขู่จากผู้มีอำนาจในยุคนั้นซึ่งก็เป็นยุคคสชนะคะเพราะมีการแจ้งความดำเนินคดีนี้กับตนช่วงหลังจากคสชเข้าควบคุมอำนาจการปกครองเมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะทำให้พนักงานสอบสวนไม่มีความเป็นอิสระในการทำหน้าที่กระบวนการได้มาซึ่งพยานหลักฐานจึงไม่ชอบด้วยกฎหมายค่ะแล้วก็มีความเบี่ยงเบนไปตามที่ผู้มีอำนาจต้องการนะคะแล้วก็ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวจากทีมต่อสู้คดีของนายทักษิณค่ะโดยรายงานบอกว่าประเด็นที่นายทักษิณจะหยิบยกมาเป็นข้อต่อสู้คดีเนี่ยมีด้วยกันสี่ประเด็นสำคัญก็คือหนึ่งค่ะไม่มีเจตนาหลบหนีเและพร้อมสู้คดีนะคะโดยความเคลื่อนไหวล่าสุดค่ะทีมกฎหมายของอดีตนายกเนี่ยก็ยังไม่ยื่นคำร้องขอเลื่อนนัดอัยการในการนำตัวไปฟ้องต่อศาลในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้แต่อย่างใดนะคะสองค่ะเขาอ้างว่าคำว่า Palace Circle ค่ะไม่เข้าข่ายความผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสอง สาม เนื้อหาตามที่ยื่นคำร้องขอความเป็นธรรมก็คือกระบวนการสอบสวนในยุคคสช.มีการแทรกแซงนะพนักงานสอบสวนเนี่ยไม่เป็นอิสระแล้วก็ข้อสี่ค่ะที่น่าสนใจก็คือการได้รับพระราชทานอภัยโทษซึ่งมีการประกาศราชกิจจาเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะโดยเนื้อหาในราชกิจจาช่วงหนึ่งระบุว่ามีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะซึ่งผู้สื่อข่าวค่ะได้รายงานว่าตามขั้นตอนการพิจารณาคำร้องขอความเป็นธรรมของนายทักษิณหากอัยการเห็นว่าคำร้องดังกล่าวค่ะมีน้ำหนักหรือว่ามีเหตุผลอันควรเชื่อตามคำร้องขั้นตอนต่อไปค่ะก็จะต้องตั้งพนักงานอัยการระดับอธิบดีค่ะขึ้นมาเป็นคณะทำงานนะคะเพื่อพิจารณาแล้วก็ให้ความเห็นจึงต้องจับตากันนะคะว่ากระบวนการนำตัวส่งฟ้องในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้เนี่ยจะต้องเลื่อนออกไปจนกว่าการพิจารณาของพนักงานอัยการจะแล้วเสร็จหรือไม่นะคะอันนี้ต้องติดตามในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ